สวัสดีครับนี่ครับยามมาแรงนะครับนอกจากผ้า
ได้เอาเด้อ
เจวันมายางเด่น
ได้
มุงซี สวัสดีครับนี่ครับยามมาแรงนะครับนอกจากผ้า
ได้เอาเด้อ
เจวันมายางเด่น
ได้
มุงซีเมืองอุดรครับ เมืองกาละแม่พี่น้อง
จักบาทละเนี่ย
กาละแม่
หอยกินใจผู้เดียว
ครับมายางเด่นครับพี่น้อง <laughs> เมืองบรรยากาศไปด้วยกันครับผม มาเลยครับมาเที่ยวงาน otop ฮอดวันที่สามสิบกรกฎาคมครับผม
เอาขนมใหม่นะจ้ะ
อีกสองมื้อ
ถุงเท่าไหร่
สามห้าเอาที่สามสี่คือไรอ่ะ
ซื้ออะไรแล้วคิดสามสิบ <laughs>
เอาไหน
เอาละเอามีได้แล้วเนี่ย ถ้ายังกิน
อยากกินก็เอาแมัน
เอาทำไมอ่ะ
เอาคุณละเอาอีกชุดหนึ่งที่ละร้อยหนึ่งเอาแถมห่อหนึ่ง
เอาไว้เป็นร้อยหนึ่ง
เอาอร่อยหนึ่งไอ้สุด
เอาอีก มันมีหลายรสเลยล่ะ
จ้ะ มันมีร้อยแล้ว
มีมีหลายรสมีรสธรรมดา
เอาดั้งเดิม
เอาดั้งเดิม
เอาดั้งเดิม อันนี้เด้ออีก
นี่ตั้งแต่เป็นเด็กเคยกินนะครับนะ หวานหวาน
กะละแม่
<laughs> กะละแม
เสียงเสียงเอากะละแม่
กะละแมติดตูด <laughs>
นี่มันเยอะมาก
เอียง
เก็บจากมือหน่อย
จ้า
เอียง
จ้า
อืม
หน่อยไปบอกเอาถุงใหญ่ๆ
ว่าไปยังจ้า ได้เต็มถุง
ได้หลาย
ได้เต็มถุงเลย <laughs> มางาน otop บุตรภูมิเมืองอุดรครับ <laughs> ท้ายไปให้อีฟน้อง เอฟ ซี เมืองนะ เมืองบรรยากาศไปน้ำกันครับ มีลอดช่อง ลอดช่องก็น่าอร่อย โอ้มีแต่อาหารน่าทานมากเลย หมูยอก็มี ยอแคบหมู อันนี้ส้มหมูส้มอันเล็กๆนะครับ ส้มอันเล็กๆอันนี้อินทผลัม โอ้อาหารอร่อยเยอะแยะเลย <laughs> ไม่อ้วนได้ไงไม่อ้วนได้ไง <laughs> อันนี้สตอ สตอเขียวๆลูกเนียง
กินยังไง
ไม่รู้เอาเข้าปาก <laughs> มันกินยังไงนะลูกเหนียง <laughs> โอ้ มีแต่มีแต่อาหารน่าทาน ปลาสลิดครับอร่อยบางบ่อ
ไม่ได้ค่ะ
<laughs>
นี่นี่นี่
อันนี้อะไร กล้วย เขาเขามีกล้วยด้วย
อุ้ยเนี่ย
<laughs> กินอย่างนั้นเลย โอ้ กะละแมละกะละแมลูกชายครับ <laughs> กินกะละแม มีหลายอย่างเลยเมนูมาเที่ยวที่อุดร ไส้อั่วก็มี ดูคนครับดูคือโอ้โหคนเยอะมาก อร่อยครับ ชิมได้
แม่ขอชิมหน่อย
ชิมจนได้อิ่มแล้ว <laughs> มีแต่อร่อยทั้งนั้นเลย
เอาอะไรเอาแบบนี้บ้าง
หึเอาสองอันนะนี่คู่กัน แคบหมูนะครับโอ้อร่อยมาก คนเยอะเลยครับคนเยอะเลย บรรยากาศที่ทุ่งศรีเมืองนะครับอุดรธานีนะครับเนาะ มาเมืองบรรยากาศไปน้ำกันครับพี่น้อง เอฟ ซี อะไร แบบยาวๆไปเลย ยาวๆไปเลย สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยามเมื่อแรงนะครับเนาะ โอ้วันนี้บักต้อง
ปลาทูไหมจ๊ะ
<laughs> โอ้โหใหญ่ๆเลย <laughs> มีแต่น่าทานทั้งนั้นเลยครับ นี่หมูปิ้งนะครับหมูปิ้ง โอ้โหมีแต่น่าอร่อย
เอาสามขวด
อันนี้น้ำส้มคั้นสด
เอากินเลยไหมสด
ๆโอ้โหเนี่ย นี่
อุ้ยมาครับทีม
ทับทิม ทับทิมน้ำทับทิมก็มีครับโอ้โห น่าอร่อยทั้งนั้นเลย
เอามะนาวที่
อืมอร่อยทั้งนั้นเลยครับ มาอุดรแวะมาได้นะครับเนาะ ถึงวันที่สามสิบกรกฎาคมนะครับเนาะ
ถึงวันที่สามสิบ
<laughs> ใช่ครับอีกสองวัน <laughs> ครับ <laughs> แวะมาชิมได้นะครับน้ำสดๆมีแต่อาหารล้วนๆเลยครับผมคนก็เยอะแยะเลยครับ ลูกชิ้นยืนกินก็มีครับผม
นะ
นั่นไงลูกชิ้นยืนกิน
เพราะว่าไม่มีโต๊ะค่ะ
<laughs> กัน กัน
ดูอันนี้หอยทอดค่ะต่อแถวยาว
โอ้โหหอยทอดก็แถวยาวเลย หมูนี่หมูเด้งกุ้ง
จ้าเด้งหมูเด้งกุ้ง
โอ้โหอาหารเยอะแยะเลยครับพี่น้อง
ซี
อืม
เด้งปูม้า
ปูม้าด้วย
เด้งผสมเด้งรวมมิตร้
โอ เป็นเด้ง
จ้ะสี่ไส้รวม
ชอบปูม้านะอร่อย เอาปูม้า
หมูกุ้งปลาปูรวม
โอ้มี
เอารวมก็ได้จ้ะเอารวมเนาะ
ครับ มีแต่น่าอร่อยทั้งนั้นเลย
อร่อยจ้ะ
<laughs>
ไม่ต้องเป็น
นี่ครับเกี๊ยวนะครับนะไม่เชื่อจับเตาอยู่ <laughs> ร้อนๆเลยครับ
เห็นไหม
ไม่เชื่อจับเตาดู <laughs> สายไหมร้อนๆครับผม
อยุธยาค่ะ
โอ้จากอยุธยาครับ โอ้
ร้อนจริงร้อนจังครับ
ครับ โอ้น่าอร่อยเลย สายไหมหวานๆครับ
ดูค่ะ
โอ้โหเต็มเลยของเจ๊วัน <laughs> โอ้โหอาหารก็มากมายพี่น้อง เอฟ ซี
แวะทุกร้านค่ะ
ครับแวะมาได้นะครับนอกที่ทุ่งศรีเมืองอุดรธานีเฮานะครับน้องพี่น้อง เอฟ ซี แวะมาได้ อาหารก็เยอะแยะครับผมนะโอ้โหเยอะมากเลยคนก็เยอะ
อันนั้นอะไรลูกชิ้น
กันโคตรเท่เลย
ไปวัดเจ๊
อันนี้มีอะไรเนี่ย
ทะเลโคกครับ
ทะเลโคกโอ้มีทะเลโคกด้วยครับ หลายอย่างเลย ทะเลโคกก็มี
น้ำตุ้ม
อันนี้ส้มเล็กโอ้โห
หมูมา
ครับหลายเมนูเลยครับผมมาเที่ยวที่อุดร เยอะเลยโอ้โห มาเที่ยวกันได้นะครับเราเหลืออีกสองวัน หวานๆทั้งนั้นเลย
นี่เนี่ยเป็นอันเป็นข้องแข็งเนี่ย
ของแข็ง
ห่วงไหนว่าแมน
<laughs> ดวง <laughs> ต่อปลาหมึก
พวกปลาหมึก
อันนี้ปลาหมึกดงปลาหมึกครับ
ปลาหมึกหวาน
อืม
มีปลาหมึกหวานเลยไหม
โอ้นี่กินประจำ กับแก้มอย่างดีเลย <laughs> โอ้โหอาหารเยอะแยะมากเลยแล้วของกินของใช้ก็เยอะ โอ้
เกียร์เก้า
สตรอเบอรี่ เการัดครับเการัด ชิบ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 โอ้ชิมเการัด
เกาลัด
น่าอร่อย กรอบๆครับผม ครับ <laughs> มาได้ครับที่อุดรครับ <laughs> มาลองชิมดูวันวันมาลองชิมดู โอ้ น่าอร่อยเลยครับ <laughs> แวะมาได้นะครับเนาะ มีหลายมีหลายร้านเลย เราชิมแบบ
อันนี้อร่อยสุด
อืม อืมหวานหวานอร่อย ครับ ดูเกาลัดนะครับ ที่อุดรธานีนะครับเนาะ ดูบรรยากาศ มีหลายอย่าง มีเกาลัดมี
ชิมก่อนได้นะ
หลายอย่างนะครับเนาะ แวะมาได้ที่อุดรธานีนะครับเนาะ ราคาไม่แพงครับ ถูกๆ ชิมเกาลัดด้วยกันครับใกล้จะฮอดมือ อันเลขออกแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม อย่าลืมหนึ่งเจ็ดนะครับเนาะหนึ่งเจ็ดกับเจ็ดเก้าและก็เก้าสองนะครับเนาะ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันนะครับเนาะสิริประภาสช็อตเด็ดจากทางช่องเสี่ยเอกพารวยนะครับเนาะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะขอลา เอฟ ซี ไปก่อนนะครับเนาะ น้อง เอฟ ซี ลำๆเรื่อยๆไปนำกันนะครับเนาะที่เขามาชมคลิปในมื้อนี้นะครับเนาะ ครับผมสวัสดีครับ